นายดำรง เผื่อแผ่ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบกลางภาค ข้อที่ 1 นะครับ กฎหมายที่สำคัญที่สุดของประเทศคืออะไร กอไก่ รัฐธรรมนูญ ขอไข่ กฎหมายแพ่ง คอควาย กฎหมายอาญา งองู พระราชบัญญัติต่างๆ ข้อที่ถูกนะครับ ตอบกอไก่ รัฐธรรมนูญ เพราะเป็นกฎหมายสูง ข้อที่ผิดนะครับ ขอไข่ กฎหมายแพ่ง ผิดเพราะมีความสำคัญในการกำหนดสิทธิและความรับผิดชอบ คอควาย กฎหมายอาญา ผิดเพราะเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมพฤติกรรมของบุคคลในสังคม งองู พระราชบัญญัติต่างๆ ผิดเพราะเป็นกฎหมายที่มีความสำคัญในระดับหนึ่งในการควบคุมการดำเนิน ข้อที่ 2 นะครับ ชายไทยมีหน้าที่ใดต้องปฏิบัติเมื่ออายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ กอไก่ ป้องกันประเทศ ขอไข่ เข้ารับการศึกษาภาคบังคับ คอควาย รับผิดชอบครอบครัว งองู เป็นทหารกองเกิน ข้อที่ถูกนะครับ ตอบงองู เป็นทหารกองเกิน เพราะเกิดจากการที่บุคคลได้รับการบังคับตามกฎหมายให้ต้องเข้ารับการเกณฑ์ทหารในช่วงเวลา ข้อที่ผิดนะครับ กอไก่ การป้องกันประเทศ ผิดเพราะการป้องกันประเทศหมายถึงการดำเนินการต่างๆ ที่รัฐบาลและองค์กรที่เกี่ยวข้องทำเพื่อปกป้องประเทศ ขอไข่ เข้ารับการศึกษาภาคบังคับ ผิดเพราะภาคบังคับในประเทศไทยมีระยะเวลาจนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ตามกฎหมายจะต้องเสร็จสิ้นภายในอายุ 15 ปี คอควาย รับผิดชอบครอบครัว ผิดเพราะการรับผิดชอบครอบครัวหมายถึงการดูแลและสนับสนุนครอบครัว ทั้งในด้านการเงิน ความรู้ การดูแล ข้อที่ 3 นะครับ แสดงถึงความมีเสรีภาพของคนไทย กอไก่ การต้องการเกณฑ์ทหาร ขอไข่ การนับถือศาสนา คอควาย การทำใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ งองู การไปใช้สิทธิเลือก ข้อที่ถูกนะครับ ตอบขอไข่ การนับถือศาสนา เพราะการนับถือศาสนาเป็นหนึ่งในสิทธิและเสรีภาพพื้นฐานที่ได้รับการคุ้มครอง ข้อที่ผิดนะครับ กอไก่ การตั้งเกณฑ์ทหาร ผิดเพราะการต้องเกณฑ์ทหารไม่ได้เป็นการแสดงถึงความมีเสรีภาพของประชาชน คอควาย การทำใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ ผิดเพราะการทำใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ไม่ถือเป็นสิทธิหรือเสรีภาพโดยตรง งองู การไปใช้สิทธิเลือกตั้ง ผิดเพราะทั้งการนับถือศาสนาและการใช้สิทธิเลือกตั้ง ต่างก็เป็นการแสดงถึงความมีเสรีภาพของประชาชน ข้อที่สี่นะครับ ข้อใดคือสิ่งที่จำเป็นในการอยู่ร่วมกัน กอไก่ การยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ขอไข่ การคำนึงถึงความเท่าเทียมกัน คอควาย การเป็นผู้นำ งองู การปฏิบัติตาม ข้อที่ถูกนะครับ ตอบกอไก่ การยอมรับฟังความคิดเห็นจากผู้อื่น เพราะการยอมรับฟังความคิดเห็นจากผู้อื่น หมายถึงการเปิดใจรับฟังความคิดเห็น ข้อที่ผิดนะครับ ขอไข่ การไม่คำนึงถึงความเท่าเทียมกัน ผิดเพราะการไม่คำนึงถึงความเท่าเทียมกัน จะไม่ช่วยลดความเหลื่อมล้ำและไม่สร้างความสัมพันธ์ที่ดีในสังคม คอควาย การเป็นผู้นำ ผิดเพราะการเป็นผู้นำสำคัญในการอยู่ร่วมกันในสังคมแต่ไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นที่สุดสำหรับทุกสถานการณ์ งองู การปฏิบัติตามกฎระเบียบของสังคม ผิดเพราะการปฏิบัติตามกฎระเบียบของสังคมหมายถึงการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์หรือข้อบังคับที่กำ ข้อที่ห้านะครับ สิ่งสำคัญในการปกครองระบอบประชาธิปไตยคืออะไร กอไก่ การยอมรับเสียงค่อนข้างมาก ขอไข่ การได้แสดงความคิดเห็น คอควาย การปฏิบัติตามคำสั่งของผู้นำ งองู การอยู่ร่วมกันในสังคม ข้อที่ถูกนะครับ ตอบกอไก่ การยอมรับเสียงค่อนข้างมาก เพราะเสียงค่อนข้างมากเป็นหลักสำคัญในกระบวนการที่ตัดสินใจ ซึ่งในกรณีที่มีการเลือกตั้งหรือการตัดสินใจในประเด็นต่างๆ ข้อที่ผิดนะครับ ขอไข่ การได้แสดงความคิดเห็น ผิดเพราะการให้ประชาชนมีสิทธิในการแสดงความคิดเห็นจึงเป็นการรับประกันว่าผู้นำจะต้องรับฟังเสียงของประชาชนและไม่ใช้อำนาจในทางที่ผิด คอควาย การปฏิบัติตามคำสั่งของผู้นำ ผิดเพราะการปฏิบัติตามคำสั่งของผู้นำไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญในระบอบประชาธิปไตย งองู การอยู่ร่วมกันในสังคม ผิดเพราะเป็นสิ่งสำคัญในระบอบประชาธิปไตย ข้อที่ 6 นะครับ ข้อใดแสดงถึงความเป็นประชาธิปไตย กอไก่ ทุกคนเป็นผู้ตามที่ดี ขอไข่ ทุกคนมีสิทธิในการเลือกตั้ง คอควาย ทุกคนมีเสรีภาพตามขอบเขตของกฎหมาย งองู ทุกคนทำตามความต้องการของตนเอง ข้อที่ถูกนะครับ ตอบขอไข่ ทุกคนมีสิทธิในการเลือกตั้ง เพราะการมีสิทธิในการเลือกตั้งเป็นหนึ่งในลักษณะสำคัญของประชาธิปไตย ข้อที่ผิดนะครับ กอไก่ ทุกคนมีผู้ตามที่ดี ผิดเพราะไม่สามารถแสดงถึงความเป็นประชาธิปไตยได้ คอควาย การมีเสรีภาพในขอบเขตของกฎหมาย ผิดเพราะจึงเป็นการรักษาสมดุลระหว่างสิทธิส่วนบุคคล งองู ทุกคนทำความต้องการของตนเอง ผิดเพราะไม่ใช่การแสดงถึงประชาธิปไตย เพราะการทำตามความต้องการของตนเองโดยไม่คำนึงถึงผู้อื่น อาจจะนำไปสู่การละเมิดสิทธิของ ผมขอจบการเฉลยเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ